จระเข้เนี่ยจระเข้ดูนะดูนะ ก็ปับปับปับ หุ่นที่มินินเขาชอบอ่ะมันมีสามสีมินิน ไหนยังไงนี่นี่นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่มันมีสีแดงนะสีฟ้าสีเหลืองนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามินินเขาจะเลือกสีอะไรนะ
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ มินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ นี่ตอนนี้มินินอยู่ที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะนี่วันนี้มินินเขาจะมา ซื้อของเล่นนะแม่ให้งบไว้ประมาณ หนึ่งร้อยนะดูซิว่าหนึ่งร้อยบาทมินินจะซื้อของเล่นใน ดี ไอ วายอะไรได้บ้างนะครับ
มินินฟินเฟอร์
โอ้ดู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 โอ้ดูตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วโอ้โหเข้าไปแล้วไหนไปดูซิไปดูซิของเล่นอยู่ไหน
เล่น
ไหนอยู่ตรงไหน โหนี่นี่ดูมินินนะเขาชอบ ดี ไอ วาย มากเลยนะดูสินี่ไงนี่ไงนี่ไงมินินนี่โซนของเล่นถึงแล้ว ยังไงยังไงไหนโอ้ดูนะดีใจนะเนี่ยได้มาอยู่ในโซนของเล่นในร้าน ดี ไอ วาย นะ โอ้โหเนี่ยเปิดใหม่แถวบ้านนะสดสดร้อนๆเลยนะครับ ไหนมินินสนใจอะไรสนใจอะไร ฮะ อะไรนี่เหรอ อันนี้เหรอ ฮะ นี่คืออะไรอ่ะ ไหนเอามาดูสิเฮ้ยมันเป็นหุ่นยนต์เหรอมินิน หน้าเหมือนมินเนี่ยนเลยอ่ะเฮ้ยน่ารักน่ารักไหนไหน มันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยของเล่นออกใหม่เหรอ โอ
ผมจะทำห้น้าเหมือนเขานะ
ไหนทำไงทำหน้ายังไงทำหน้าไง โอ้โหหน้าเหมือนมากหน้าเหมือนโอ้โหอยากรู้ราคาใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้โหมองไม่เห็นนะ
หนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ผมมอง
แต่ตอนนี้ปัญหาคือ หุ่นที่มินินเขาชอบอ่ะมันมีสามสีมินิน ไหนยังไงนี่นี่นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนี่มันมีสีแดงนะสีฟ้าสีเหลืองนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามินินเขาจะเลือกสีอะไรนะมินินอยากได้สีอะไรครับ หืมอ่ะคิดหนักคิดหนัก
อันนี้ยิ้มเป็นๆด้วย
อันไหนสีเหลืองเหรอ
น่ารักมาก
อ่ะหยิบมาเลยหยิบมาจุ๊บเลยอ่ะ แล้วโอ้โหนี่นะเลือกได้แล้วนะสีเหลืองชอบไหมชอบมากไหมตัวเนี้ยไหนชอบทำหน้าไงทำหน้าไง ไหนแสดงความชอบดิ ฮะโอ้โหดูเต้นเต้นเต้นนะโอ้โหไหนไหนไหนไปดูไปดูล็อกตรงนี้สิ
มันมีโอ้
มีอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ เขาต้องไปลงแน่นอนเลย
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้โหนี่มันดงของเล่นเลยเนี่ยโอ้โหดู
ของ
โอ้โหดูมินินชอบมาก
โอ้ อันนี้คือ โอ้โห
อะไร
ฉันเฮ้ย
โอ้ย
ฉันเจอของที่ฉันต้องการแล้ว
อะไรอะไรอะไร
เอานี่ไง
อ๋อมินินเขาอยากมาได้ปืนเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยปืนอัดลมเหรอปืนยิงเหรอมินิน
ไม่ใช่ปืนอัจฉริยะ
ปืนอัจฉริยะเป็นปืนอัจฉริยะนะที่มินินเขาบอกนะเนี่ยเนี่ยเป็นปืนแบบเหมือนอัดลมนะแต่ว่ายิงเนี่ยด้วยลูกฟองน้ำกลมๆนี้นะโอ้โหมินินเขาอยากได้มากเลยอะมินินไม่เอานี่เหรอพวกสัตว์เนี่ยสัตว์ป่าน่ารักดีเนี่ยฮะไม่เอาไปเล่นเหรอ ชอบเปล่า หืม
เล่นมุกเฉยๆ
อ๋อเล่นมุกเฉยๆเหรอ นี่นี่นี่เพื่อนๆมีอูคูเลเล่ของสำหรับเด็กด้วยนะเนี่ยโอ้โหดีมากเลยอะ มาดูมินินสนใจสนใจเหรอ มินินอยากเล่นดนตรีไหมอ่ะเนี่ย ของเล่นนี้แบบดีมากเลยนะเนี่ยเป็นพื้นฐาน
คุณเห็นคุณ
สำหรับเล่นดนตรีเลยนะมินินมินินมีเกมโจรสลัดด้วยโจรสลัดที่ว่าดีดถังอ่ะเนี่ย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 เอามีดเสียบโจรสลัดดีดถังที่เราเล่นกันอ่ะ
คุณ
เห็นไหมนะที่เราถ่ายคลิปกันอ่ะ
แต่ว่ามันเปลี่ยนไป
เนี่ยเกมโจรสลัดดีดถังนะเพื่อนๆเหมือนที่มินินเขาเคยถ่ายคลิปเลยนะเนี่ย
มันเปลี่ยนไป ของเราหัวสีแดงไอ้หัวมันสีดำ
อ๋อมันคนละสีกันใช่ไหมที่ร้าน ดี ไอ วาย เขามีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะเพื่อนๆเนี่ยดูสิมีชุดปืนนะเนี่ย นี่นี่ชุดเลี้ยงเลี้ยงสัตว์มินินนี่เป็นแบบกระเป๋า เลี้ยงหมานะโอ้โหดูน่ารักมากเลย นี่นี่
มีที่ตกปลาด้วย
ตกปลานะมีที่ตกปลานะเนี่ยนี่นี่
อันนี้อันนี้ของโปรดมินี่เลย
นี่เหมือนเกมฟุตบอลเลยนะฮะ
แล้วเพื่อนครับ
อะไรครับอะไรครับ
อันนี้ของโปรดผมเลย
อ๋อมินินเขาชอบเล่นนะเกมตกปลาเนี่ยดาบอะไรอันนี้มันดาบอะไรอ่ะ
สี่สิบสามบาทถ้า
อ่านี่ราคาราคาติดตรงนี้นะเนี่ย
ต้องต้องตรงอย่างนี้ถึงจะเห็น
ของเล่นสไตล์พวกรถก่อสร้างเยอะแยะเลยนะเพื่อนๆนี่ดิ
ผมขอไปตีกีตาร์
โอ้โหนี่มีรถ แทรกเตอร์มีรถตักดินรถบรรทุกนะโอ้โหนี่ เยอะแยะเลยเนี่ย รถแข่งก็มีนะ ว้าว โหดูมินินสนุกใหญ่นี่นี่เพื่อนๆนี่เป็นเกมเนี่ยมันปั๊มอากาศนะแล้วให้ห่วงเนี่ยมันลอยไปติดในซอกนะเนี่ยโอ้โหดูมินินเนี่ย เล่นใหญ่เลยเพื่อนๆเคยเล่นยังนี่จระเข้นี่จระเข้ดูนะดูนะ ปอบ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  โอ้สนุกสนาน
ขอขอเอาบ้าง
อ่าเล่นนะเล่นนะ โอ้โหเดี๋ยวสาวมากินพ่อแล้วโอ้ยตอนนี้มินินเขาก็สำเร็จลุล่วงแล้วนะนี่ได้ของเล่นหนึ่งชิ้นนะในราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับ
มินิน
วันนี้มินินขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย
จะไปกินข้าวอะไรกัน
โอ้โหโอ้ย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 
มินินฟินเฟอร์
Goes the weasel.